บทที่2มืออาชีพ มันเป็นความเคยชินแล้วสำหรับนางสมใจ ที่จะเห็นชายหญิงคู่หนึ่งหรือหญิงสาวคนหนึ่งนั่งกระสับกระส่าย ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งนักเรียนสาววัยรุ่นที่มาเป็นคนไข้ที่คลินิกแห่งนี้ ก็ไม่ได้สวมนาฬิกาข้อมือมาหรอก เธอจะถูกถามด้วยคำถามประเภท กี่โมงแล้วคะ แล้วเธอก็จะตอบด้วยเสียงเรียบๆไร้ชีวิตว่า 5:30 หรืออะไรทำนองนั้น แต่แล้วอีกนาทีสองนาทีเธอก็จะถูกถามอีก กี่โมงแล้วคะ ถ้าเธอรำคาญนักก็จะตอบว่า2 นาทีหลังจากเวลาที่เธอถามเมื่อครู่ คงไม่อาจกล่าวได้หรอกว่านางสมใจเป็นคนใจดำ เพราะเธอนั่งทำหน้าที่ซ้ำๆที่น่าเบื่อหน่ายอยู่ตรงนี้ทุกวัน หญิงสาวคนแล้วคนเล่าเดินเข้ามาด้วยท่าทีชนิดเดียวกัน นั่งรอที่โซฟานั้นด้วยท่าทางกระวนกระวายเหมือนกันเพื่อรอเวลาเรียกตัว เวลาพิสูจน์ใจแม่ เธอมักจะเรียกเช่นนั้นในหมู่เพื่อนสนิท เธอเคยเห็นคนไข้หญิงจำนวนมากผลักประตูเข้ามาแล้วถอยกลับ เดี๋ยวก็ผลักเข้ามาใหม่ 3-4 ครั้ง เหมือนคนตัดสินใจไม่ได้ สิ่งที่นางสมใจทำก็คือยืนดูเฉยๆ เธอไม่เคยกล่าวต้อนรับหรือเชิญชวนให้เข้ามาข้างใน เชิญเข้ามาให้โง่ทำไม นั่นคือความเห็นของเธอ ขนาดเข้ามาทำบัตร นั่งรอเรียบร้อย ยังวิ่งกลับออกไปก็มี ถ้าไม่อยากเอาออกก็อยู่ข้างนอกนั่นแหละดีแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาพูดให้เมื่อยปาก แต่หญิงชายที่นั่งอยู่ที่โซฟาเล็กๆตอนนี้ มีอะไรบางอย่างต่างจากลูกค้าคนอื่น เอาง่ายๆแค่การที่ทั้งสองมานั่งคู่กันก็นับว่าแปลกแล้ว ปกติจะมีแต่หญิงสาวเข้ามาเพียงคนเดียว ถ้าจะมีผู้ชายคู่ขามาด้วย ก็มักจะเห็นแวบๆหน้าคลินิก หรือที่เลวกว่านั้นก็คือ ปล่อยผู้หญิงลงจากรถห่างออกไปสัก2 เสาไฟฟ้าให้เดินมาคลินิกเอง ชายชาตรี นางสมใจมักจะกล่าวทำนองนี้เวลาที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในกระแสเลือด เวลาจะเอาทำวางมาดเข้มแข็ง ฮีโธ่แข็งโป๊กก็ไม่ว่า ทำกะหลีกะหลอเอาใจสารพัด แต่พอท้องขึ้นมาแทนที่จะช่วยกันรับผิดชอบ โน่น แม่งหดหัวหดหางหน้าบางกระทันหัน นอกจากความแปลกที่หญิงชายคู่นี้ปรากฏกายในคลินิกด้วยกันแล้ว ฝ่ายหญิงยังดูสวยสง่าแบบสาวสังคมชั้นสูง ขัดกับฝ่ายชายที่เริ่มลงพุงและหัวเถิก แม้วัยจะดูไม่เกิน35 ปี ผิวขาวแบบคนจีน เขาไม่มีอะไรสะดุดตานอกจากนาฬิกาเรือนทองยี่ห้อดัง สร้อยข้อมือฝังเพชร และสร้อยคอเส้นใหญ่ที่แลบออกมาที่ต้นคอ เสียงกระดิ่งจากห้องตรวจ ทำให้ความคิดของนางสมใจสะดุดลง เธอหยิบ OPD การ์ดขึ้นอ่าน คุณดลยา เชิญ เธอชี้มือไปที่ห้องตรวจที่มีลักษณะมิดชิด ผิดจากห้องตรวจโรคทั่วไป ชายหน้าจีนลุกขึ้นเก้เก้กังกังตามหญิงสาว ผมเข้าไปด้วยได้ไหมครับ เชิญ นางสมใจพูดเหมือนหุ่นยนต์ ในห้องสีครีมสะอาดห้องนั้น ชายร่างเล็กวัยเกือบ50ท่าทางหลุกหลิกไม่น่าไว้ใจในชุดคลุมขาวนั่งรอสองหนุ่มสาวอยู่แล้ว แต่หูฟังแบบที่แพทย์ใช้คล้องคอก็ชวนให้เชื่อว่าเขาเป็นแพทย์ หรืออย่างน้อยก็เรียนมาทางการแพทย์ และพอจะเดาได้ว่าเขาคือเจ้าของคลินิกหมอสุกิจแห่งนี้ คลินิกเล็กๆในซอยที่แออัดไปด้วยผู้คน ไม่มีอะไรสะดุดตานอกจากป้าย สูติแพทย์ผู้ชำนาญจากอเมริกาให้คำปรึกษารับแก้ปัญหาและวางแผนครอบครัว หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเมื่อท้องแขนกระทบโครงเก้าอี้สเตนเลสที่เย็นเยือกขณะนั่งลง ชายหน้าจีนนั่งลงข้างๆ ขณะที่หมอสุกิจกำลังอ่านบัตรคนไข้ เพียงวูบหนึ่งเขาก็เงยหน้าขึ้นสำรวจดลยาอย่างไม่ค่อยสุภาพนัก จนหญิงสาวรู้สึกอึดอัด คงเป็นคุณนะที่ชื่อดลยา พาใครมาด้วยเอ่ย เสียงเขาแหลมเล็กจนคำพูดตลกดูฝืดไป ตาเขากวาดมองชายหุ่นอาเซียฝั่งตรงข้าม ผมเป็นแฟนเธอครับ ผมคงอยู่ด้วยได้นะครับ ท่าทางเขากระวนกระวายและดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองนัก สร้อยข้อมือฝังเพชรทำให้หมอสุกิจยิ้มอย่างพอใจ ไม่มีปัญหาหรอกพ่อหนุ่ม ดีเสียอีกจะได้ช่วยกันปรึกษาหารือว่าแต่จะทำแน่หรือ ตาเขาหันไปจ้องดลยาอย่างฉับพลันจนดลยาสะดุ้ง คะ คำถามจู่โจมเกินไป หญิงสาวตั้งตัวไม่ทัน คุณตัดสินใจเอาเด็กออกแน่นอนแล้วหรือ ครับ เราต้องการเอาออก เสี่ยหนุ่มชิงตอบ ใครบอกคุณว่าฉันจะเอาออกแน่นอน คุณบังคับฉันมา บอกฉันว่าลองมาถามดูเฉยๆ คุณอย่าลืมข้อตกลงนะ หญิงสาวเสียงกร้าว ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอึดใจหนึ่ง เอาน่าเอาน่าเดี๋ยวค่อยตกลงกันก็ได้ แต่ว่าแน่ใจได้อย่างไรว่าท้องจริง ตรวจปัสสาวะ ดลยาตอบสั้นๆท่าทางหงุดหงิด คุณใช้ยาอะไรประจำ หรือสูบกัญชาหรือเปล่าล่ะ ที่หมอถามเช่นนี้ไม่ใช่ดูถูกนะ แต่ยาหรือกัญชาอาจทำให้น้ำยาทดสอบการตั้งครรภ์ให้ผลผิดพลาดได้ ไม่ผิดหรอกครับ ถ้าไม่ท้องจริงผมไม่ต้องวุ่นวายอย่างนี้หรอก ชายหน้าจีนขัดจังหวะเสียงเบา ผมพาเธอไปตรวจ2 ครั้งแล้ว ประจำเดือนก็ขาด3 เดือนแล้ว หญิงสาวหันหน้าไปอีกทาง ความเงียบมาเยือนอีกครั้ง หมอร่างเล็กมองดูสร้อยฝังเพชรที่ข้อมือเสี่ยหนุ่มด้วยความพอใจ ประสบการณ์ทำให้เขาพอเดาเรื่องออกได้เลาๆคงไม่ยากเกินไปหรอกนะ แล้วตกลงจะให้หมอทำอย่างไรล่ะ เขาเอนหลังกลับไปพิงเก้าอี้ ตามองสร้อยคอเส้นใหญ่ที่เห็นรำไรที่คอเสื้อเสี่ยหนุ่ม ผมอยากให้หมอช่วยอธิบายเธอเรื่องวิธีการเอาเด็กออกครับ เธอไม่กล้าเอาออกเพราะกลัวตาย เสียงเขาเว้าวอนรอความหวังเหมือนคนขาดที่พึ่ง หมอร่างเล็กหัวเราะเบาๆนี่แหละที่ต้องการ เขาทำหน้าเคร่งขรึมฉับพลันจนดูขัดตาพิกล คล้ายคนเล่นปาหี่ ถ้าคุณไปทำแท้งกับหมอเถื่อนแบบโบราณเช่นใช้ลิ่มไม้ตอกเข้าไปที่มดลูกหรือเอาสมุนไพรโบราณอัดเข้าไปในช่องคลอด โอกาสที่คุณจะเสียชีวิตก็ย่อมสูงมากเป็นธรรมดา เขาเว้นระยะสังเกตดูหญิงสาวที่ทำท่าเฉยเมย แต่สำหรับกรรมวิธีทางการแพทย์สมัยใหม่อย่างที่หมอใช้นี่ อันตรายจากการทำแท้งอาจมีเพียง1 ใน 100,000เท่านั้น หมายความว่าทำแสนคนจะมีโอกาสได้รับอันตรายเพียงคนเดียว อัตราเสี่ยงตายของการตัดทอนซิลสูงเป็น5 เท่าของการทำแท้ง การตัดไส้ติ่งเสี่ยงตายสูงกว่าทำแท้งถึง352 เท่าทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณทำแท้งกับหมอ เขาเน้นคำว่าหมอเสียงดัง แล้วหยุด5 วินาทีเหมือนเซลแมนกำลังขายสินค้า เพราะหมอจบแพทย์จากอเมริกาโดยตรง ซึ่งในรัฐที่หมอเรียนนั้น การทำแท้งเป็นสิ่งถูกกฎหมาย หมอฝึกงานอยู่ถึง5 ปีเต็ม หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพเชียวนะ เห็นไหม ผมบอกคุณแล้วว่าไม่มีอันตรายหรอก กลัวไปได้ หนุ่มหุ่นอาเซียพยายามชักจูง นอกจากนี้หมอยังใช้วิธีทางการแพทย์ที่ทันสมัย คุณอาจเลือกการดมยาสลบหรือการฉีดยาชาก็ได้ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้ว คุณก็สามารถกลับบ้านได้ในวันนั้นเลย เพื่อนเพื่อนโดลยาบอกเธอว่าปวดมาก เธอเลยกลัวครับ ไม่หรอก คุณอาจรู้สึกเจ็บทวงหรือปวดท้องน้อยคล้ายปวดประจำเดือนบ้าง ขึ้นกับวิธีที่ใช้และขึ้นกับอายุครรภ์ของคุณ แต่สำหรับคลินิกหมอ หมอใช้เทคนิค D&E ซึ่งนิยมมากในสหรัฐ จึงรับประกันได้ว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย หมอพูดเหมือนว่าจะไม่มีการผิดพลาดหรืออาการแทรกซ้อนอะไรเลยนะคะ โดลยามองหน้าท่าทางไม่เชื่อถือนัก มีสิคุณ หมอต้องรักษาจรรยาบรรณ ทุกอย่างมีดีมีเสีย ถ้าคุณแพ้ยาชา อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน คุณเคยถอนฟันและฉีดยาชาไหมล่ะ ถ้าคุณเคยก็ไม่น่ามีปัญหา อันตรายอย่างอื่นก็อาจเกิดจากฝีมือหมอผู้ทำ แต่ขอให้คุณสบายใจในเรื่องนี้ได้ ประกาศนียบัตรข้างฝาผนังคงช่วยให้คุณเกิดความเชื่อมั่นได้ เขาชี้ไปที่แผ่นกระดาษในกรอบรูปข้างฝาผนังหลายแผ่น โดลยายังเฉย เหมือนสิ่งที่หมออธิบายเป็นเรื่องที่ได้ยินมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอไม่มีท่าทีอย่างไร จนชายหนุ่มหุ่นอาเซียที่นั่งข้างๆถูมือไปมาด้วยความอึดอัด ผมขออนุญาตออกไปคุยส่วนตัวกันสักครู่นะครับ ตามสบายเลยคุณ คุยกันในห้องผมก็ได้ ผมอยากพักสักครู่พอดี คนไข้หลายคนก็ทำเช่นนี้ หมอยิ้มเหมือนคนมีน้ำใจ แต่กลับดูคล้ายยิ้มแบบรู้ทันมากกว่า ทั้งสองถูกทิ้งไว้ในห้อง หมอร่างเล็กเดินหายไปทางประตูข้าง มีเสียงพูดคุยกันเบาๆเป็นระยะลอดออกมา แล้วคำสนทนาก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคนทะเลาะกัน มันดังพอที่จะรู้ว่าทั้งสองกำลังโต้เถียงกันเรื่องเงินเงินทองทองและการแบล็กเมย์ ท้ายสุดฝ่ายหญิงก็เดินปึงปังออกจากห้องตรวจไปนั่งที่โซฟาข้างนอก เสี่ยหนุ่มเดินตามออกไปแล้วกลับเข้ามาในห้องตรวจด้วยท่าทางอิดหนาระอาใจ มีเสียงกระแอมไอ หมอกลับเข้ามาอีกครั้ง <coughs> เอาไงล่ะคุณ ตัดสินใจได้หรือยัง ผมคงไม่สะดวกนะ ถ้าจะต้องให้บริการกับคนไข้ที่มีปัญหา เดี๋ยววันดีคืนดีมาฟ้องร้องเอาผมตาย เขาทำท่าถือตัวและไม่ง้อคนไข้ เธอไม่ยอมทำ เสียหนุ่มหงุดหงิด เหงื่อผุดเป็นเม็ดที่หน้า หมอเดินเข้ามาใกล้ จนสามารถเห็นสร้อยหนัก10 บาทที่คอชายหนุ่มชัดเจน น่าจะเป็นทองสวิส เขาลดเสียงเบาเหมือนกระซิบ ใบหน้าห่างชายหนุ่มไม่ถึงศอก เธอไม่ทำเพราะกลัวตาย หรือว่าเพราะเหตุอื่นกันแน่ ในตาส่อแววสอดรู้สอดเห็นชัดเจน เสี่ยหนุ่มสะดุ้ง หมอทราบเลยครับ ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย เจอมืออาชีพเข้าแล้วสิ หมอรู้สึกว่าเราจะมีอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน หมอเคยมีปัญหาครอบครัวมาก่อน ถ้าคุณไว้ใจหมอ หมออาจช่วยคุณได้นะ นั่งลงก่อนสิ อาเซียหนุ่มนั่งลงอย่างอึดอัด ท่าทางยังเจือความโกรธเห็นได้ชัด หมอมองดูอย่างพึงพอใจ เขาลากเก้าอี้มานั่งข้างๆ ทำเหมือนคนคุ้นเคย อาชีพแพทย์นะทำรายได้ดีเชียวละ หมอจบแพทย์จากอเมริกาก็จริง เขาถอนใจ เฮ้ย แต่หมอไม่ใช่แพทย์สำหรับประเทศไทยหรอก ตอนมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆ มีพยาบาลติดกันเกลียวเชียวแหละ เขามองหน้าเสี่ยหนุ่มที่เริ่มผ่อนคลายลง อ้อยกำลังเข้าปากช้างแล้ว ตามกฎหมายของประเทศไทย หมอต้องสอบขอขึ้นทะเบียน จึงจะมีสิทธิ์รักษาคนไทยได้ ตอนแรกๆที่ผลสอบยังไม่ออก มีพยาบาลสาวๆมาเสนอตัวให้เลือกหลายคน หมอก็สนุกสนานกับการควงคนโน้นทีคนนี้ที แล้วอยู่ๆพยาบาลคนหนึ่งก็ดันท้องขึ้นมา เธออ้างว่าท้องกับหมอ เธอยื่นเงื่อนไขให้หมอแต่งงานด้วย มิฉะนั้นเธอจะฟ้องร้องแพทยสภา ซึ่งอาจมีผลให้หมอสอบไม่ผ่านก็ได้ นั่นแปลว่าหมอหมดสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพในไทย หรือไม่อีกทางเธอก็จะเอาเด็กออก แต่หมอต้องจ่ายเธอ1 ล้านบาท เสียงหมอเงียบไป อาเซียหนุ่มฟังอย่างใจจดใจจ่อ แล้วหมอแก้ปัญหาอย่างไรครับ หน้าตาแสดงความรู้สึกร่วม ปลากินเหยื่อแล้วสิ หมอรับปากจ่ายเธอสิ แลกกับอนาคตตัวเอง ถ้าเป็นคุณ คุณจะยอมจ่ายไหมล่ะ ไม่หรอกครับ ผมไม่ยอมจ่ายหรอก เขาเสียงดังขึ้นอีกครั้ง อารมณ์โกรธกลับมาอีก ผมไม่เชื่อหรอกว่าถ้าจ่ายตามขอแล้วมันจะจบแค่นั้น หมอกับผมเจอปัญหาคล้ายกัน คล้ายสิ มันต้องคล้ายอยู่แล้ว ไอ้โง่ ระดับมืออาชีพแล้วนี่ หมอคงดูออกนะ จริงๆแล้วดลยาไม่ใช่ภรรยาผมหรอก ผู้หญิงคนนี้สวยแต่รูป ผมไม่น่าหลงกลเธอเลย เขาถอนหายใจ เริ่มพูดสับสนวกวน เฮ้ย ผมพบเธอในงานสังคม เธอเป็นคนดัง ที่จริงผมมีลูกมีเมียแล้ว กิจการผมก็กำลังเจริญก้าวหน้า ผมหลงผิดไปพักหนึ่ง ยอมรับว่าหลงเธอมาก ซื้อบ้านให้ ซื้อรถให้ ผมขอให้เธอกินยาคุม อยู่มาได้ครึ่งปีก็ดันท้อง เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก้มหน้านิ่ง คงพยายามทบทวนเรื่องราว เธอจงใจท้อง หมอเชื่อไหม แลกกับเงิน3 ล้านบาทเพื่อเอาเด็กออก เธอไม่ใช่มนุษย์หรอก หมอเข้าใจไหม ผมมีลูกมีเมียแล้ว กิจการส่งออกของผมก็กำลังเจริญ เงินลงทุนเกือบทั้งหมดก็เป็นของฝ่ายเมียผม ถ้าเธอรู้เรื่อง ผมไม่เหลืออะไรเลย เขาเงียบไปอีก สองมือถูไปมาน่ารำคาญ ผมไม่เชื่อหรอกว่า ได้เงิน3 ล้านแล้วมันจะจบแค่นั้น เธอจะต้องคอยเกาะผมเหมือนปลิงดูดเลือด เธอรู้จุดอ่อนผมดี ผมมันขี้ขลาด ถ้าผมกล้ากว่านี้ เธอไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่ได้หรอก เธอคงตายนานแล้ว ผมไม่เชื่อว่ามันจะจบง่ายๆแค่การทำแท้ง จริงๆนะ ผมไม่เชื่อหรอก แล้วของหมอล่ะ ทำแท้งเสร็จแล้วมันจบไหม จบสิ หลังจากที่หมอตกลงจะจ่ายเงินเธอ เธอก็ยอมทำแท้ง เธอเสียชีวิตเนื่องจากตกเลือดอย่างแรง เรื่องก็เลยจบ หมอก็ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาท หมอโชคดีครับที่เธอตายเสียได้ เสี่ยหนุ่มถอนใจ เฮ้ย ผมคงไม่ใช่คนโชคดีอย่างนั้นหรอก คนสมัยใหม่อย่างคุณนั่งรอโชคชะตาด้วยหรือ หมอยิ้มกว้างตาเป็นประกาย นับถอยหลังได้เลยไม่เกิน5 นาทีหรอก เวลาคุณทำธุรกิจ คุณนั่งรอให้โชคชะตาวิ่งมาชนหรือคุณวิ่งเข้าหามันล่ะ ชายหนุ่มมองหน้าหมอตาค้าง ท่าทีงุนงงอยู่ครู่หนึ่ง หมอหมายความว่า ชายหนุ่มนั่งตัวตรงในตาฉายความหวัง จริงเหรอครับ หมอช่วยผมได้หรือครับ หมอทำได้หรือครับ ถือว่าเราร่วมชะตาเดียวกันแล้วกัน เขาทำท่าถอนใจสบตานิ่ง หมอเข้าใจความรู้สึกของคุณดี เสี่ยหนุ่มสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดแม้จะดูลังเลอยู่บ้าง มันจะบาปไหมครับหมอ ก็แล้วแต่คุณจะคิด ระหว่างลูกเมียที่บ้านและอนาคตของคุณกับผู้หญิงสวยคนหนึ่ง หมอคงช่วยคุณตัดสินใจไม่ได้หรอก เขาเสมองไปอีกทาง จริงๆคงอยากกลบเกลื่อนรอยยิ้มมากกว่า แล้วปัญหาทางกฎหมายเล่า นี่เรากำลังพูดกันถึงการทำฆาตกรรมนะ เขาลดเสียงเบาจนเกือบเป็นกระซิบ ฟังนะพ่อหนุ่ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ หญิงคนนี้ไปซื้อยาขับระดูจากร้านยาที่ไหนไม่มีใครรู้ เธอกินเข้าไปแล้วตกเลือดอย่างแรงจึงมาที่คลินิกแห่งนี้ หมอพยายามให้การรักษาสุดความสามารถแต่เลือดก็ยังไม่หยุดไหล หมอจึงส่งเธอต่อไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่ปากซอย แต่เธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางโรงพยาบาลจึงออกใบชันสูตรให้ว่าเป็นการเสียชีวิตเนื่องจากเสียเลือดมากเพราะกินยาขับประจำเดือนอย่างแรง แถมในกระเป๋าถือเธอยังมีกล่องยาขับระดูอยู่อีก แล้วโรงพยาบาล จะยอมชันสูตรให้ตามนี้เหรอครับ หมอหัวเราะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกคุณ เคยมีคนร่วมชะตากับเราเช่นนี้หลายคนแล้ว แต่หมอจะเลือกช่วยแค่บางคนเท่านั้นแหละ เรื่องโรงพยาบาลคุณไม่ต้องสนใจหรอก หมอมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่นั่นหลายคน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ หมอเปิดลิ้นชักหยิบกล่องยาขึ้นมายื่นให้ชายหนุ่ม3 กล่อง เอากล่องยาขับระดูนี้ไปโยนไว้ในห้องนอนของเธอ ให้คนเข้าใจว่าเธอซื้อมากิน คุณคงทำได้ไม่ยากนะ ครับ เสี่ยหนุ่มรับปากหนักแน่น แล้วผมต้องตอบแทนหมออย่างไรบ้าง คนเราต้องอยู่ต้องกินคุณว่าไหม แถมผมยังต้องตอบแทนทีมงานของผมอีก ผมขอค่าบริการครึ่งเดียวของจำนวนที่เธอเรียก คงสมเหตุสมผลนะ หนุ่มหน้าจีนล้วงหยิบกระเป๋าสตางค์ ขอโทษ ผมไม่รับเช็คส่วนตัว ขอเป็นเงินสดดีกว่า เปล่าหรอกครับ ไม่ใช่เช็ค ผมจะให้ดูนี่ เขายื่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจให้หมอร่างเล็กดู ขอบคุณคุณหมอมากครับที่ให้ความกระจ่างกับผมและหมวดดลยา เราสองคนตามกลิ่นฆาตกรรมหญิงท้องอ่อนมาร่วมปีแล้ว ผมคงปิดคดีได้เสียที เขายิ้มอย่างมืออาชีพ
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks